แดดยามเช้าก็สาดส่องเข้ามาที่ใบมะม่วงที่สุกปลั่ง กลิ่นดินชื้นยามเช้าก็ลอยตลบอบอวลทั่วสวน ตาเพิ่มก็เดินก้มหน้าก้มตาสำรวจใต้ต้นมะม่วงอย่างเคย ก่อนที่จะชะงักแล้วก็ถอนหายใจเฮือกใหญ่ โธ่เว้ย! ดูมันสิระเบียบ ขุดกันวันยังค่ำ ขุดจนดินกองโตพูนไปหมดแล้ว สวนจะกลายเป็นสนามระเบิดอยู่แล้วเนี่ย ยายระเบียบก็ถือขันตามมาแล้วก็หยุดมองกองดินอย่างสงบ โอ้ยตาเพิ่ม ตัวตุ่นนะมันก็อยู่ของมันนะ ไม่ได้มากินมะม่วงเราสักหน่อย จะไปเดือดร้อนอะไรกันนักกันหนา ไม่กินแต่มันก็ขุดโว้ย ขุดจนรากมะม่วงโยกแล้ว ถ้าวันไหนต้นมันล้มขึ้นมานะก็อย่ามาโทษข้าเชียว ก็ดูให้ดีๆสิ มะม่วงก็ยังงามอยู่ ลูกก็ดกเต็มต้น ดินมันดีจะตายไม่มีหินสักก้อน ตัวตุ่นมันถึงได้มาอยู่ไง นั่นแหละ คือสัญญาณว่าดินเราจะอุดมสมบูรณ์นะ ไม่ต้องมาอธิบายอะข้าดูดินมาทั้งชีวิต รู้หมดนั่นแหละ แต่ข้าไม่ชอบเลยอะข้าเกลียดไอ้กองดินแบบเนี้ย เดินทีไรสะดุดมันทุกวัน ยายระเบียบก็เสียงอ่อนลงแต่ก็ยังพยายามที่จะเข้าใจ แล้วจะให้ทำยังไงล่ะฆ่ามันทิ้งเหรอ มีอยู่แค่ตัวสองตัวมันก็แค่อยู่ตามวิถีของมัน มันไม่ได้มาทำร้ายอะไรเราสักหน่อย บางทีมันก็หลายตัวอยู่นะ ข้าแค่ไม่อยากให้สวนเราเนี่ยมันรกเป็นหลุมเป็นบ่อขนาดนี้ มันเป็นน้ำพักน้ำแรงของเรานะ ข้าแค่อยากให้มันเรียบร้อยเท่านั้นนะ จะสวยหรือไม่สวยมันก็ไม่ได้อยู่ที่ดินกองพูนหรือไม่กองนะตา มันอยู่ที่เรามองต่างหาก ถ้ามัวแต่มองมันเป็นศัตรูใจเราก็จะเป็นหลุมเหมือนดินนี่แหละ เอาละเดี๋ยวข้าจะลองอดทนอีกสักพักหนึ่งแต่ถ้ามันขุดถึงโคนมะม่วงข้าก็ไม่ทนเหมือนกันละนะ ก็ลองใช้ใจดูบ้างนะ บางทีมันอาจจะสอนอะไรเราก็ได้ ในเช้าวันถัดมาท้องฟ้าก็โปร่งใส แต่ก็ไม่ใช่กับใจของตาเพิ่มที่ยังร้อนยิ่งกว่าแดดเสียอีก เสียงฝีเท้าของตาเพิ่มก็เดินไปตามต้นมะม่วง เสียงบางอย่างกระทบกันเบาๆตาเพิ่มก็ย่อตัวลงดูใกล้ๆ อีกแล้วเหรอวะเนี่ย มันขุดอีกแล้ว เขาพึมพำในลำคออย่างฉุนเฉียว ก่อนที่จะชะงักสายตาไปยังพุ่มไม้เล็กข้างร่องสวน และสิ่งที่ทำให้เขาเลือดขึ้นหน้าเลยก็คือ ตัวตุ่นสามตัววิ่งไล่กันดินฟุ้ง กองดินก็เป็นโพลนๆทั้งดุ้นทั้งเบียด กระโจนขึ้นโผล่ออกไปออกมา เสียงฝีตีนเล็กๆก็ดังพลูพลู ตาเพิ่มก็ยืนดูด้วยตัวสั่น หน้านี่เห่อร้อนด้วยความโมโห ไอสัตว์พวกนี้นี่มันคิดว่าสวนข้าเป็นสนามเด็กเล่นเหรอ เขาก็แทกไม้เท้าลงกับพื้น แล้วก็หันหลังกลับไปเดินปึงปังออกจากสวน ไม่สนใจเสียงของยายระเบียบที่ตะโกนตามหลังมาว่า จะไปไหนนะตา อย่าไปทำบาปอะไรนะ แต่ตาเพิ่มไม่ฟังเขาปรีไปยังบ้านถัดไป ซึ่งเป็นบ้านของไอ้ชอบ เพื่อนบ้านที่ชอบล่าสัตว์เป็นชีวิตจิตใจ เสียงเรียกของตาเพิ่มก็ดังลั่นตั้งแต่ยังไม่พ้นรั้วบ้าน ไอ้ชอบ ไอ้ชอบเอ็งอยู่ไหมวะ เสียงประตูก็เปิดออกพร้อมกับใบหน้าของไอ้ชอบที่โผล่พรวดออกมา โอ้ยตาเพิ่มมาแต่เช้าเลยมีอะไรเหรอ ตาเพิ่มก็น่าเครียดเสียงก้าวทันทีข้าทนไม่ไหวแล้วเว้ยตัวตุ่นมันยึดสวนข้าเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของมันเลยข้าว่าเอ็งมาล่าให้ข้าหน่อยเถอะ แข้งขาข้าไม่ค่อยจะดีว่ะวิ่งไล่มันก็ไม่ค่อยจะไหว ไอ้ชอบก็ตาลุกวาวทันทีอ๋อได้เลยตาข้านี่แหละถนัดนักละ เพิ่งจะเหลาเหล็กแหลมมาหมาดๆเดี๋ยวข้าจะจัดให้ ไม่ทันขาดคำไอ้ชอบก็วิ่งเข้ามาในบ้าน หยิบเหล็กกับตะข่ายไม้ไผ่ออกมาพร้อมกับกระสอบใบเล็กแล้วก็เดินตามตาเพิ่มไปยังที่สวน ยายระเบียบก็ยืนมองมาจากระเบียงบ้านสีหน้าก็หนักใจ จะไปฆ่ามันทำไมนะมันก็แค่อยู่ตามวิถีของมัน ผ่านไปไม่ถึง1 ชั่วโมงในสวนก็เต็มไปด้วยเสียงขุดเสียงกระแทกโพรง ไม่กี่อึดใจไอ้ชอบก็โผล่ขึ้นมาจากพงหญ้าในมือก็ถือกระสอบที่กระดุกกระดิกเบาๆ ไอ้ชอบนี่ยิ้มกว้างทันทีได้มา2 ตัวพอดีเลยตาสดๆเลยเอาไปทำหม้อแกงได้สบายเลยนะ ตาเพิ่มก็ทำน้ำเสียงที่สะใจดีเอ็งเอาไปเถอะข้าไม่กินหรอกแต่ข้าก็อยากให้มันรู้ว่าอย่ามาขุดสวนข้าอีก เสียงหัวเราะของไอ้ชอบก็ปนกับเสียงร้องอู้อี้จากในกระสอบน้ำเบาๆก่อนที่เขาจะสะพายมันกลับบ้านโดยที่ไม่รู้เลยว่าการกระทำในวันนี้มันกำลังจะเริ่มก่อเวรก่อกรรมอย่างไม่มีใครหยุดได้ ในเช้าวันถัดมาสายหมอกบางเบาก็คลุมทั่วสวนมะม่วง ใบไม้สะท้านไหวเบาๆตาเพิ่มก็เดินออกมาพร้อมกับไม้เท้าคู่ใจเขายังคงหัวเสียจากเรื่องเมื่อวาน ยิ่งคิดก็ยิ่งขุ่นเคืองแต่แล้วเสียงกรอบแกรบเล็กๆก็มาจากร่องดินใกล้ๆที่ดึงดูดสายตาเขาทันที พอเขาเพ่งมองดีๆก็เห็นในสิ่งที่ทำให้เลือดในกายนี้พุ่งพล่านขึ้นมาทันที ไอ้ตุ่นมันพาลูกมันมาเดินเล่นเหรอเนี่ย ตัวตุ่นตัวใหญ่เดินพาลูกตัวเล็กๆนับได้ไม่ต่ำกว่า5 ตัวเดินเป็นแถวเล็กๆผ่านดินในสวนที่เขาอุตส่าห์ถางเอาไว้ ตาเพิ่มก็เสียงแข็งและโกรธจัดทันที พวกเองนี่มันไม่รู้จักหลาบจำจริงๆเขาก็ชับไม้เท้าแน่นก่อนจะชูขึ้นหมายที่จะฟาดลงไปที่ตัวตุ่นกับลูกของพวกมัน ที่พากันอยู่ในกระจุกใกล้โพรงแต่แล้วเสียงของยายระเบียบก็ดังขึ้นมาจากหน้าบ้าน ตาเพิ่มอย่าทำมันนะมันไม่ได้ทำอะไรให้เสียหายนักหนามันมีลูกมีหลานมันจะพาไปอยู่ในที่ของมันจะตีมันทำไมกันตาเพิ่มก็ยั้งไม้ชั่วครู่หนึ่งแต่ก็ไม่ได้ยอมวางลง ข้าไม่สนหรอกมันขุดสวนของข้าเนี่ยเห็นไหมมันทำให้สวนของข้าเนี่ยเป็นหลุมอย่างก็หลุมศพ ข้าทนไม่ไหวแล้วโว้ย ยายระเบียบก็เดินเข้ามาใกล้ๆดวงตาก็เริ่มแดงๆแล้วทำไมถึงไม่คิดบ้างแล้วว่ามันก็หากินตามวิถีของมัน มันไม่ได้ทำร้ายใครเลยนะฉันพูดไม่รู้จะกี่รอบแล้ว มันยังมีลูกเล็กๆอีกตั้งหลายตัวไม่คิดจะสงสารมันบ้างเลยหรือไง สงสารอย่างนั้นเหรอข้าฆ่าสัตว์มาตั้งแต่หนุ่มยันแก่ไม่รู้กี่ตัวกี่ชนิด ถ้าเวรกรรมมันมีจริงป่านนี้นะข้าคงตายไปนานแล้ว ก็มันยังตามไม่ทันนะสิแต่ถ้ามันตามทันเมื่อไหร่แล้วก็แกจะไม่มีโอกาสแม้แต่จะพูดคำนี้นะ ตาเพิ่มก็นิ่งงันไปชั่วครู่หนึ่งมองหน้าเมียตัวเองยังไม่พอใจ เวรกรรมมันมีไว้หลอกเด็กเว้ยข้าไม่กลัวหรอก พอพูดจบก็หันกลับมาฟาดไม้ลงอีกครั้งหนึ่งแต่ทันใดนั้นเสียงแหลมเล็กๆของลูกตุ่นตัวหนึ่งก็ร้องออกมาเบาๆก่อนที่มันจะรีบวิ่งกลับเข้ารูด้วยความตกใจมันทำให้เขาหยุดมือลงไปอย่างไม่รู้ตัวใจหนึ่งก็ลังเลใจหนึ่งก็ยังดื้อรั้นยายระเบียบที่ยืนอยู่ข้างหลังเขาไม่หันกลับไปมองแต่คำพูดสุดท้ายนั้นก็ยังก้องอยู่ในหู ถ้าเวรกรรมนั้นมันตามทันเมื่อไหร่แกจะพูดไม่ออกเลยทีเดียวนะตาเพิ่ม ตะวันก็เริ่มที่จะคล้อยต่ำแสงส้มอ่อนๆก็เริ่มที่จะแตะยอดเขา ตาเพิ่มก็นั่งรออยู่ที่ใต้ต้นมะม่วงใหญ่มือก็กำไม้เท้าแน่นสายตาก็เหม่อมองไปยังบริเวณดินที่ถูกขุดเป็นโพรงมากมายกระเพื่อมเป็นร่องเหมือนผืนผ้าเก่าๆที่โดนหนูแทะ เสียงฝีเท้าดังกรอบแกรบดังมาจากทางเดินเล็กๆที่หน้าไร่ไอ้ชอบก็เดินถือถุงตาข่ายแล้วก็ตะขอเหล็กมาด้วย พอมาถึงไอ้ชอบก็พูดด้วยเสียงที่ร่าเริง ได้ข่าวว่าตัวตุ่นมันวางไข่เป็นรังเลยเหรอตาเพิ่ม ก็เออนะสิวะมันพาลูกมาเดินกันเป็นฝูงเลยเหมือนสวนข้านี่เป็นสนามเด็กเล่นข้านี่ทนไม่ไหวแล้วโว้ย ก็แสดงว่าดินดีไม่ใช่เหรอ ดินดีแต่ไม่ใช่พวกมันให้มาทำรังนี่ว่าเอ็งไม่ต้องมาพูดเหมือนยายข้าอีกคนนึงนะ ไอ้ชอบก็ยิ้มเจือนๆแล้ววันนี้จะเอายังไงอ่ะ เอ็งไปจับแค่3ตัวพอวันนี้ข้าเห็นมันวิ่งวนอยู่ตรงโน้นน่ะเอ็งใช้วิธีของเอ็งเลยนะ ไอ้ชอบก็เดินไปตามที่ตาเพิ่มชี้ใช้เหล็กแหย่ไปตามในโพรงซึ่งมันจับได้ไม่ยากเลยเพราะว่าตัวตุ่นก็ยังเล็กไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็จับได้ตามจำนวน นี่3ตัวแล้วที่เหลือทำยังไงอ่ะ เดี๋ยวกูจะจัดการเองคืนนี้จะจัดการให้ทั้งคอกเลยมึงคอยดูก็แล้วกัน แล้วตาเพิ่มจะทำยังไงอ่ะเอาน่ารับรองได้ว่ามันผลิตลูกมันได้อีกแน่นอน คำพูดของตาเพิ่มก็ฟังดูเย็นชาแต่ก็หนักแน่นจนไอ้ชอบถึงก็เงียบไปครู่หนึ่ง แกนี่มันเอาจริงนะตาเพิ่มแกไม่กลัวบาปหรือไงอ่ะ ข้าไม่เคยกลัวหรอกบาปมีแต่ไอ้พวกกลัวบาปเนี่ยต้องมานั่งอดตายเพราะไอ้สัตว์พวกเนี้ย ตาเพิ่มแต่บางทีนะเวรกรรมพวกเนี้ยมันก็ย้อนกลับมาถึงเราบ้างนะ เฮ้อถ้ามันจะย้อนกูก็พร้อมจะรับเว้ยแต่อย่างน้อยนะคืนนี้กูจะไม่ยอมให้พวกมันได้ผุดได้เกิดอีกต่อไปแหละเสียงลมเย็นๆก็พัดผ่านที่สวนเสียงใบไม้มะม่วงก็กระทบกันเบาๆเหมือนเป็นเสียงกระซิบของสิ่งที่ไม่มีตัวตน ในคืนนั้นเป็นคืนที่เดือนมืดลมจากป่าเขาก็พัดเอื่อยๆเย็นเฉียบแต่หัวใจของตาเพิ่มกลับร้อนรุ่มไปด้วยความแค้นที่สุมอยู่ในอก เขาเดินตรงไปที่หลังบ้านโดยที่ไม่พูดกับใครมือก็หยิบขวดน้ำเบนซินขนาด5 ลิตรที่เก็บเอาไว้ในตู้เก่าๆพร้อมกับกำฟางแห้งๆให้เต็มกระบุง คืนนี้เถอะมึงไม่มีทางรอดแน่ เขาพึมพำเบาๆแล้วก็สายตาที่แข็งกร้าวตาเพิ่มก็เดินดุ่มๆผ่านต้นมะม่วงที่กำลังจะออกลูกเต็มต้น มุ่งหน้าไปยังบริเวณที่มีพวกโพรงของตัวตุ่นกระจายอยู่เต็มสวนแต่เขาก็รู้ดีว่ารังใหญ่ของมันอยู่ตรงไหนมันอยู่กลางสวนต้นต่อพ่อแม่ลูกอยู่ครบ เขาหยิบฟางทีละกำใหญ่ยัดเข้าไปในโพรงไม่ใช่แค่รูเดียวแต่ก็ยังยัดเข้าไปในโพรงต่อโพรงบ้างก็ใช้ไม้แหย่ให้ฟางลึกเข้าไปให้ถึงรัง เสร็จแล้วก็เปิดฝาน้ำมัน เทราดลงไปบนฟางแต่ละรู กลิ่นน้ำมันนี่ฉุนโชยไปทั่ว เสียงแมลงกลางคืนก็เงียบลงเหมือนจะรู้สึกว่าความชั่วร้ายนี่มันกำลังจะเกิดขึ้น ตาเพิ่มก็ล้วงไม้ขีดไฟจากกระเป๋าเสื้อ มือของตาเพิ่มก็สั่นเล็กน้อยด้วยความตื่นเต้น เปลวไฟก็ลุกพลุบขึ้นมาทันที พุ่งเข้าไปในโพรงตามฟางที่มันเปียกน้ำมัน เสียงของเปรี้ยเปรี้ยของฟางไหม้ดังลั่น ตามด้วยเสียงแหลมเล็กๆที่ดังออกมาจากใต้ดิน เสียงร้องของตัวตุ่นที่กำลังถูกเผาทั้งเป็น บางตัวก็พุ่งออกมาจากรู วิ่งผ่านเปลวไฟดิ้นทุรนทุราย ไฟไหม้ขนไหม้เนื้อ มันกลิ้งไปกลิ้งมาส่งเสียงร้องเบาๆ เหมือนเสียงทารกกำลังจะขาดใจซะอย่างนั้น เขาเดินไล่ราดน้ำมันเพิ่มเติมที่โพรงถัดๆไป แล้วก็จุดอีกครั้ง คราวนี้เปลวไฟแตกกระจายเป็นแนวยาว ไหม้ลามไปตามพื้นดิน และก็โพรงทั้งหลายที่มันเชื่อมถึงกัน กลิ่นเนื้อไหม้โชยคลุ้งเต็มสวน เสียงชีวิตน้อยๆกรีดร้องในความเงียบของค่ำคืน เสียงมันบางเบาที่ใครไม่ได้ตั้งใจฟังก็จะคิดว่าเป็นแค่เสียงลมเท่านั้น มีตัวตุ่นตัวหนึ่งที่วิ่งออกมา แต่ขาหลังของมันถูกไฟลวกจนเห็นแต่กระดูก มันคลานหนีไปได้ไม่ไกล มันทรุดตัวลงข้างต้นมะม่วง ดิ้นเบาๆ จากนั้นมันก็นิ่งไปในความทรมานที่ไม่สิ้นเสียง ตาเพิ่มมองดูผลงานของตนเองด้วยแววตาที่เย็นชา เขานั่งลงอยู่ข้างๆรอยไหม้ จิบเหล้าขาวเบาๆจากขวดในเสื้อแล้วก็พึมพำว่า แบบนี้ละสวนข้าถึงจะสงบสุขสักที เช้าในวันรุ่งขึ้น แสงแดดที่เคยส่องกระทบยอดม่วง แต่วันนี้ต้องส่องลงพื้นดินที่ไหม้เกรียม กลิ่นควันและก็เถ้าถ่านก็ยังลอยคละคลุ้งเต็มสวน มะม่วงกว่า100ต้นก็กลายเป็นตอตะโกดำปี ใบไม่มีเหลือ ผลที่เคยห้อยระย้าตามกิ่ง สุกคาต้นแล้วไฟก็เผาจนแตกกระจาย ยายระเบียบที่ตื่นมาแต่เช้าเห็นภาพตรงหน้าถึงกับตกตะลึง คุณมาช่วย ใครมันมาวางเพลิงที่สวนเราเนี่ย เธอรีบวิ่งไปตามตาเพิ่มที่กำลังงวงเงียลุกจากที่นอน ตาเพิ่มเองพอเห็นสวนของตนเองก็น่าเสีย ยืนอ้าปากค้าง เฮ้ย ใครมันกล้าทำแบบนี้วะ แต่แล้วพอยายระเบียบเดินกลับมาอีกครั้ง เขาก็สังเกตเห็นฟางที่กระจายอยู่บริเวณโพรงดิน กลิ่นน้ำมันก็ยังคงหลงเหลือบางจุด เธอหยุดมองอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะหันกลับมามองผัวด้วยสายตาที่แข็ง นี่แกมันตัวต้นเหตุใช่ไหม ฮะ อะไรของเองอีกละระเบียบ ข้าไปทำอะไร อย่ามาแถนะ ข้าเห็นแล้วฟางที่หายไปจากหลังบ้านเมื่อคืนเนี้ย น้ำมันที่แกเก็บเอาไว้ ฟางที่ยัดอยู่ตามรู แกนี่มันเลวที่สุดเลยนะ นี่แกเผาตุ่นทั้งเป็นเลยเหรอ แล้วดูนี่สิ ไอ้ตัวตุ่นที่แกว่ามันชั่วนะ มันวิ่งหนีตายออกมาหมดแล้ว แล้วมันก็ไปติดฟางแห้ง ไฟมันถึงได้ลามเต็มสวนเราอย่างนี้ไง นี่ผลมะม่วงเสียหายหมดเลยรู้ไหม เสียงของยายระเบียบก็สั่นเครือ มือชี้ไปยังต้นมะม่วงที่ไหม้ทั้งต้น มะม่วงที่ข้าเฝ้าเลี้ยงมาเป็น10 ปี แกทำลายเพราะสัตว์ตัวเล็กๆแค่ไม่กี่ตัว แกเดือดร้อนขนาดไหนนักหนาหรือ มันแค่มาอยู่ร่วมโลกกับเรา ทำไมจะต้องฆ่ามันทั้งเป็นด้วย ทำไมถึงโหดร้ายขนาดนี้ตาเพิ่ม ตาเพิ่มก็ยืนนิ่งหน้าซีดเหมือนเพิ่งจะรู้ตัวว่าสร้างมหันตภัย ข้าก็ไม่คิดว่ามันจะลามขนาดนี้อ่ะ ไม่คิดว่าหนูมันจะวิ่งแล้วไปติดฟางไหม้แล้วก็ลามไปทั่วขนาดนี้เลยอ่ะ ไม่คิดอย่างนั้นเหรอไม่คิดแล้วทำลงไปได้ยังไงวะแกเป็นคนหรือเปล่ากล้าเผาสิ่งที่มีชีวิตทั้งเป็นมันร้องมันดิ้นมันหนีไฟอย่างสิ้นหวังแล้วลูกมันล่ะมันมีลูกเล็กลูกน้อยหลายตัวแกไม่สงสารมันเหรอตาเพิ่มหรือแกใจทำด้วยอะไรฮะ ตาเพิ่มก็ได้ก้มหน้าก้มตาไม่กล้าสบตา ที่จริงเนี่ยไฟมันควรจะลามมาถึงกระท่อมนี่ด้วยซ้ำจะได้ตายตามตุ่นมันไปเลยแกน่ะมันสมควรตายด้วยซ้ำกับสิ่งที่แกทำเสียงของยายระเบียบก็ขายเป็นห่วงๆน้ำตาที่ไหลรินข้างแก้มเธอไม่รู้ว่าเธอโกรธหรือว่าเสียใจมากกว่า เธอหอบหายใจอย่างแรงด้วยความสะอื้นนี่แหละเวรกรรมของจริงยังไม่ทันที่ถึงชาติหน้า มันก็มาเผาทำลายแกถึงชาตินี้แล้วเป็นไง เสียงของยายระเบียบก็ดังก้องไปทั่วสวนที่ไร้ชีวิต ตาเพิ่มก็ยืนนิ่งเหมือนร่างเขาถูกดูดพลังไปจนหมดสิ้น ไม่มีคำใดตอบโต้นอกจากความเงียบงันและความรู้สึกผิดที่เริ่มก่อตัวในหัวใจ เช้าในวันถัดมายายระเบียบก็ยืนกอดอกอยู่ที่หน้ากระท่อมใบหน้าเรียบเฉยแต่แววตาก็หนักแน่นเธอมองไปยังชายชราอยู่ตรงหน้าตาเพิ่มที่ยืนอ้ำอึ้งสีหน้าไม่ต่างจากคนที่ถูกตีกลางใจ เอ็งจะไล่ข้าไปจริงๆเหรอเบียบถึงขนาดนี้เชียวเหรอตาเพิ่มก็พูดด้วยแผ่วเบาแววตาก็เหมือนถูกเด็กที่ถูกผู้ใหญ่ดุ ใช่สิฉันพูดแล้วฉันเตือนแล้วไง ฉันขอแล้วด้วยแต่แกไม่เคยฟังฉันเลย ยายระเบียบก็พูดด้วยน้ำเสียงที่นิ่งเรียบแต่ก็ชัดเจน เธอเดินเข้าไปในกระท่อมหอบเสื้อผ้าเก่าๆของตาเพิ่มที่พับเอาไว้ในตะกร้าแล้วก็โยนลงไปที่หน้าบันไดกระท่อม เสื้อผ้าบางตัวขาดบางตัวเก่าเปื่อยแต่เธอก็ไม่ลังเล แก่จนปูนนี้แล้วแกควรที่จะมีสติมากกว่านี้นะไม่ใช่ทำอะไรตามอารมณ์ร้ายๆแบบเด็กๆที่ไม่มีหัวคิดฆ่าสัตว์เผาสวนจนทุกอย่างมันพังย่อยยับ ฉันอยู่กับคนแบบนี้ไม่ได้อีกแล้ว ตาเพิ่มก็ยืนนิ่งสีหน้าก็เปลี่ยนไปจากความงุนงงเป็นความเจ็บลึกที่ไม่อาจพูดอะไรออกมาได้ เขาค่อยๆย่อตัวลงเก็บเสื้อผ้าเก่าๆทีละชิ้นใส่กระสอบป่าน สีหน้าก็หมองเงียบไร้ถ้อยคำ ยายระเบียบก็มองอยู่ห่างๆไม่ได้พูดอะไรไม่ได้แม้แต่จะหันกลับไปมองอีกครั้งตาเพิ่มก็สะพายกระสอบป่านไว้บนหลังหลังงุ้มอย่างคนชราที่หมดเรี่ยวแรงจากภายใน2 วันผ่านมาเสียงตะโกนขึ้นกระดังมาจากปากสวนยายระเบียบยายระเบียบอยู่หรือเปล่า ยายระเบียบก็ขมวดคิ้วทันทีเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยเห็นไอ้ชอบวิ่งกระหืดกระหอบเข้ามาสีหน้าก็แตกตื่น ชาวบ้านนะเขาเล่ากันใหญ่เลยนะยาย เห็นว่าตาเพิ่มน่ะเดินตอนกลางคืนและเผลอไปตกอยู่ที่เตาถ่านของเฒ่าสมัยอ่ะที่เขาทำอยู่ท้ายหมู่บ้านนะ ยายระเบียบก็เบิกตากว้างหัวใจนี่หล่นวูบไปทันทีแต่ก็ไม่ได้เอ่ยอะไรออกมาเตานั่นน่ะมันลึกมากเลยนะยายเขาเผาถ่านขายกันหลายสิบปีแล้วอ่ะแกตกลงไปคงไม่มีแรงที่จะตะเกียกตะกายขึ้นน่ะแถมไฟมันก็ยังอุ่นๆอยู่ทั้งคืน ไอ้ชอบก็เสียงสั่นแล้วก็เล่าต่อ ชาวบ้านนะก็เพิ่งจะมาเห็นตอนเช้า เห็นกลิ่นเหม็นไหม้เลยเข้าไปดู ก็เห็นร่างตาเพิ่มนะไหม้เกรียมอยู่ที่เตาเลยนะยาย ไม่มีใครกล้าเอาศพขึ้นมาเลยอ่ะเพราะมันลึกมาก ชาวบ้านเขาก็กลัวกันเขาก็ไม่ได้เอาขึ้นมายาย ยายระเบียบก็ยืนนิ่ง มือกำชายผ้าถุงแน่น หัวใจของเขานี่หนักอึ้งอย่างประหลาด เธอไม่ร้องไห้ ไม่กรีดร้อง เธอทรุดตัวลงนั่งมองไปยังสวนที่ถูกเผาทำลายด้วยน้ำมือของผัวตัวเอง แล้วก็อดคิดไม่ได้ว่า ตัวตุ่นตอนที่มันวิ่งหนีตายคงจะปวดแสบปวดร้อนมากแค่ไหน ตาเพิ่มก็คงจะปวดแสบปวดร้อนอย่างนั้นเช่นกันสินะ แต่เธอไม่ได้พูดออกมา แต่คำพูดนั้นมันวนเวียนอยู่ในใจ ยายระเบียบไม่ได้ไปดูศพ ไม่ได้ไปร่วมอะไรทั้งสิ้น เธอนั่งอยู่ในกระท่อมตามลำพังอีกเช่นเคย แต่ครั้งนี้ ความเงียบและมันเงียบยิ่งกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ไม่มีเสียงนก ไม่มีเสียงลม ไม่มีแม้แต่หัวใจของผัว มีแต่กรรมที่เผาไหม้ทั้งสวน เผาทั้งสัตว์เล็กและคนแก่ๆคนหนึ่ง ให้กลายเป็นเพียงเถ้าถ่านในเตาถ่านเก่าๆ และเตานั้นก็ไม่มีใครใช้มันอีกเลย
ถ้าเราไม่ชอบให้ตุ่นมารบกวนเรานะคะ ก็คือเราจะต้องไปหาอย่างเช่นกังหันลมอย่างเงี้ย เอามาตั้งเอาไว้เพื่อไม่ให้มันมารบกวนเรา เพราะว่าตุ่นเขาจะไม่ชอบแรงสั่นสะเทือนไง หรือไป search ดูใน YouTube ก็ได้ว่ามันมีอะไรที่พอที่จะกำจัดได้บ้าง ไม่จำเป็นต้องไปฆ่าเขาเผาทั้งเป็นอย่างนั้นนะ